สวัสดีจากเมืองมงทรีออลนะครับ ประเทศแคนาดานะครับ หรือว่ามอนทรีออลนะครับ ก็อาหารประจำแคว้นที่นี่นะครับ ก็จะเป็น Poutine นะครับ อันนี้เป็นร้านอาหาร Poutine นะครับ เป็นเหมือนคล้ายฟาสต์ฟู้ดนะครับ ที่ food court นะครับ หรือว่า food center นะครับ ชื่อวาเลนไทน์นะครับ หรือว่าลองจีนนะครับ ก็จะเป็นเมนูนะครับ เป็นแฮมเบอร์เกอร์มีฮอทดอกนะครับ frites หรือว่าเฟรนช์ฟรายนั่นเองนะครับ แล้วก็น้ำที่สำคัญมี root beer ด้วยนะครับ ราคาไม่แพงมากเริ่มต้นนะครับ La Poutine saucisse นะครับ หรือว่า La Poutine ที่เป็น ผสมด้วย ไส้กรอกนะครับ เริ่มต้นด้วย 7.99 นะครับ ถ้าผสมกับเครื่องดื่มก็จ่ายลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นน้ำ 2.99 นะครับ กดเอาได้ตรงนู้นเลยนะครับ สำหรับผมวันนี้นะครับ เมนูวันนี้สั่ง Poutine ไทยนะครับ ก็คือเป็น Poutine ไทย ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเขาบอกว่าเผ็ดนิดหน่อยนะครับ ก็มาลองดูนะครับ อาหารประจำท้องถิ่นนะครับ ไม่ต้องขนมาม่ามาทานนะครับ ลองมาทานอาหารประจำท้องถิ่นร้อนๆแล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะครับ ที่ประเทศแคนาดานะครับ เพื่อนๆลองมาทานกันนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศ ที่ food center นะครับ ก็เหมือนที่บ้านเราเลยมี A&W นะครับ มีร้านซูชิ มีร้านอาหารจีนนะครับ ก็มานั่งทานกันได้ข้างในนะครับ อากาศเย็น มีแสงแดดนะครับ แล้วก็ มีแอร์นะครับ ช่วงนี้หน้าร้อนนะครับ ใส่เสื้อยืดธรรมดาแล้วก็ขาสั้นได้นะครับ อย่าลืมมารับประทานกันนะครับ คงเป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจสำหรับเพื่อนๆนะครับ Poutine นะครับ